สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับชมพู่พัชชาและก็น้องยุ้ยนะคะในช่วงของนครฮีลใจค่ะวันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วช่วง high season แบบนี้นะคะหลายคนเนี่ยตั้งเป้าที่จะไปท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะหนึ่งปัจจัยสำคัญคือเรื่องที่เราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวของเราให้ดีไม่อย่างนั้น plan ที่เที่ยวไว้เนี่ยไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะน้องยุ้ยโอ้โหหลายคนบอกว่าทำงานหาเงินมาเยอะมากเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเราหวังว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปเที่ยวแต่ปรากฏว่าบางคนเนี่ยไปเที่ยวไม่ได้เพราะว่าสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยมีที่มาเรื่องของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็หลักหลักใหญ่ใจความที่สำคัญนั่นก็คือการส่งเสริมเรื่องของสุขภาพ
อืม
การท่องเที่ยว และการดูแลเยียวยาจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม สิ่งเหล่านี้นะคะ นอกจากจะดีต่อตัวนักท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากชุมชนที่สำคัญค่ะ แล้วทำให้เงินนะคะหมุนตั้งแต่ฐานรากไปจนถึงภาพใหญ่ได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดอีกหนทางหนึ่งด้วยกัน และที่สำคัญนี่จะเป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาวอีกด้วย ตอนนี้เศรษฐกิจของไทยหรือว่าประเทศไทยของเราจะสามารถตอบรับกับการท่องเที่ยวในลักษณะนี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ต้อนรับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะ คุณสุทธิพงศ์วสุโสภาพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับ
นี่
คุณชมพู่กับคุณยุ้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับท่านเพราะว่าจริงๆเนี่ยเจอท่านมาหลายครั้งแล้วนะคะคืองานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีนี้ที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นปีที่
อืม
สิบเจ็ด ครับ
สิบเจ็ด แล้วแสดงว่า
ใช่ครับ
สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลเรื่องของสุขภาพมาเยอะใช่ไหมคะท่าน
ครับมี
งั้นถามความเปลี่ยนแปลงเลยดีกว่า
ครับ
ปีนี้ปีที่ สิบเจ็ด เรามีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติบ้างคะ
คือทุกปีเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระบวนการที่ให้ภาคส่วนต่างๆในสังคมพี่น้องประชาชนเนี่ยครับได้มามีส่วนร่วมในการเสนอนโยบายสาธารณะที่สำคัญในแต่ละช่วงปีนั้นนะครับ
อืม
ปีนี้ก็เช่นกันครับ มีเรื่องที่สำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจแนวใหม่ กับเรื่องการพัฒนากำลังคนเพื่อสุขภาวะทางสังคมนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวที่กล่าวถึงนี่นะครับ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องใหม่ในช่วงเวลานี้ครับ
แสดงว่าคือแต่ละปีอย่างที่บอกคือไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนกันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีฮะ
อ่าแล้วอย่างนี้เราเอาตัวอะไรมาชี้วัดนะคะว่าปีนี้เราจะต้องจัดเป็นทีมนี้หรือ
ค่ะ
อ่า
ว่าเราเอาปัญหาที่เป็นหลักใหญ่ใจความเนี่ยเอามาแก้ไขก่อน
ทิศทางสำคัญอันหนึ่งคือข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์การพัฒนานะครับจริงอยู่ว่ามีหลายเรื่องนะแต่เราต้องมีการโฟกัสบางเรื่องที่สำคัญในช่วงนั้นและเรื่องดังกล่าวนี้นะครับจะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆต่อกันไปด้วยนะครับนั่นไม่ได้หมายถึงว่าพัฒนาเรื่องนี้ก็จะเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวนะแต่เรื่องนี้จะส่งผลต่อเรื่องอื่นได้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่านัยยะที่กำลังดูแลอยู่ณวันนี้นอกจากการดูแลโดยตรงแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือการดูแลโดยใช้เศรษฐกิจแบบใหม่ที่จะไปเสริมสร้างสุขภาวะทั้งใจและกายให้กับคน
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งส่วนกลไกในการพัฒนาคน
ใช่ครับคือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ จะมีส่วนสำคัญในการที่จะไปหนุนเสริมทำให้เกิดการนำ นะครับเกิดการนำแล้วทำให้เกิดการพัฒนากำลังคนเนี่ย ไปสนับสนุนนั่นหมายถึงว่าทิศทางเศรษฐกิจแนวใหม่ที่เน้นเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจมหภาคนะครับและมหภาคกลับไปหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานรากเป็นระบบเป็นวงจรอย่างนี้นะครับทีนี้การที่ใช้เศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นประเด็นหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนากำลังคนเนี่ยไปเชื่อมโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่เกิดขึ้นตามมาด้วยครับ
อืม
อืมที่บอกว่าเป็นเศรษฐกิจยุคใหม่เศรษฐกิจแนวใหม่เพื่อการจัดการชีวิตอย่างยั่งยืนแสดงว่าปีนี้เนี่ยมันจะต้องมีการตั้งคอนเซปต์ไว้
ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจนำเอาไปปฏิบัติได้บ้างคะท่านรอง
ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพในปัจจุบัน
อ่า
ผู้คนมักสนใจเรื่องของ wellness บ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านแพทย์ภูมิปัญญาการนวดสมุนไพรนะครับการท่องเที่ยวในสถานที่ที่มี สถานที่ที่มีการส่งเสริมสุขภาพที่ดีนะฮะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อไปท่องเที่ยวปั๊บเนี่ยครับในพื้นที่เหล่านั้นก็จะมีผู้ให้บริการ มีพี่น้องประชาชนมีคนที่จะให้การดูแลการเยี่ยมชมหรือการบริการสุขภาพเกิดขึ้นเมื่อเกิดการบริการก็มีรายได้เกิดการหมุนเวียนเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ มันช่วยลดเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นได้ด้วย
อืม
กระจายรายได้ครับ
อืม
อ๋อ ดีจัง แล้วอย่างนี้นโยบายสาธารณะล่ะคะ อะถ้าหลายคนพูดถึงหลักประกันสุขภาพ บางท่านบอกว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะเข้าถึงสิทธินั้น แต่บางท่านบางกลุ่มอาจจะบอกว่าการเข้าถึงสิทธิ์เนี่ยมันเป็นด้วยความยากลำบากนโยบายสาธารณะที่ตั้งขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่
ครับ
สิบเจ็ด แล้วมันมีอะไรที่ชัดเจนหรือว่าเป็นรูปธรรมเพิ่มขึ้นไหมคะ
ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ นโยบายสาธารณะเรื่องนะครับ การดูแลสุขภาพพระสงฆ์
ค่ะ
ยกตัวอย่างสักเรื่องนะฮะ ทำให้พระสงฆ์ที่มีอยู่ในประเทศของเราขณะนี้ สองแสนแปดหมื่น รูปโดยประมาณนะครับอาจจะบวกลบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะสึกบ้างหรือว่าเดินทางไปที่อื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
พระสงฆ์ทุกรูปได้รับการดูแลสุขภาพมีการตรวจสุขภาพทุกรูป มีการขึ้นทะเบียนพระสงฆ์ที่ได้รับการดูแลสุขภาพตามสิทธิประโยชน์ที่ท่านพึงจะได้รับเนี่ยนะครับไม่ใช่อนาถาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
จากเดิมเนี่ยข้อมูลบอกว่ามีอยู่ประมาณ สอง หมื่น กว่ารูปนะครับ พูดซะเต็มๆก็คือประมาณ สามหมื่น รูปที่มีสิทธิประโยชน์ตามระบบนี้นะครับคือนั่นหมายถึงว่าท่านมีมีบัตรประชาชนมีเลขสิบสามหลัก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เหลือนั้นนะไม่ได้อยู่ในระบบ เพราะนั้นเมื่อท่านอาพาธขึ้นมาปุ๊บก็ได้รับการสงเคราะห์เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งการสงเคราะห์ก็หมายถึงว่าการดูแลสุขภาพเหมือนกันแหละครับแต่ว่าต้องต้องใช้สิทธิ์แบบนั้นนะครับทำให้ระบบการเงินการคลังของประเทศบางส่วนอาจจะมิสไปนะครับหรือขาดไปเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการดูแลสุขภาพแบบนี้ปุ๊บก็ทำให้พระสงฆ์ทั่วประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางแนวทางในการที่จะดูแลสุขภาพของท่านเองนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นขณะนี้
ค่ะ
พระสงฆ์ราวทั้งหมดนะฮะ สองแสนแปดหมื่น รูปเนี่ยอยู่ในระบบการดูแลตามสิทธิประโยชน์ที่ท่านพึงจะได้รับเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วไปนะครับ
อ
อืม
สุขภาพของท่านก็ได้รับการดูแลดีขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็มีการจัดทำธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาตินะ
า ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับดูแลสุขภาพโดยพระสงฆ์ด้วยกันเองครับ
อืมค่ะ
เป็นต้นนะฮะอีกสักเรื่องไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น โรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายหรือภาษาที่เรามักจะคุ้นชินก็คือเรื่อง เอ็น ซีดี
เอ็น ซีดีค่ะ
เบาหวานความ
เบาหวานความดัน
อืม
ดัน
หลอดหลอดเลือดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนะครับรวมทั้งเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับเมื่อปรับเปลี่ยนแล้วบางทีถ้าหากว่าไม่มีการกำกับก็จะกลับมาเหมือนเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้น ทิศทางก็คือว่า ทุกคนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ให้มันพึงประสงค์ในการที่จะลดภาวะเหล่านี้นะฮะมีครอบครัวมีชุมชนมีสังคมร่วมด้วยนะครับนั่นคือการให้ภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการทางภาษีนะครับก็จะมีส่วนสนับสนุนเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี นะฮะได้ด้วยอย่างเช่นเรื่องของเกลือความเค็มเรื่องความหวานนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการส่งเสริมสนับสนุนทำให้ผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคที่หันมาบริโภคทางนี้ นะครับได้รับการดูแลมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น ต่อไปนะครับบริโภคแบบเดิมก็ยังมีมีอยู่แต่ขณะเดียวกันอาจจะมีผลิตภัณฑ์อาหาร
ค่ะ
เป็นทางเลือกฮะ
อืม
เป็นทางเลือกอันนี้เค็มอันนี้ปกติ
อืม
อืม
ผู้บริโภคก็จะเกิดการเรียนรู้
ค่ะ
ว่าถ้าจะให้ปลอดภัยต้องเลือกแบบไหนสุดท้ายถ้าเขาเลือกแบบนี้มากขึ้นนะครับเหล่านี้ก็จะหมดไปเอง
อืม ค่ะ
อ่าอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อา
นี่มีนโยบายในหลายภาคส่วนที่กำลังดำเนินการท่ามกลางบริบทสังคมที่มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นนโยบายเองก็ต้องมีความหลากหลายเช่นเดียวกัน
อืม
ทีนี้หลักใหญ่ใจความสำคัญเลยท่านคะ
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องของบริการสุขภาพ ความหลากหลายมันมากแบบนี้ค่ะ
อืม
มีการปรับตัวหรือว่ามีการเพิ่มเติมนโยบายสาธารณะอะไร ที่ทำให้ความหลากหลายตรงนี้สามารถได้รับการบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงบ้างคะ
ความหลากหลายที่ว่านี่คือการบริการสุขภาพนะครับ
อืม
เราเนี่ยไม่ได้พัฒนาเรื่อง service หรือบริการอย่างเดียว แต่เราพัฒนาเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
หรือการที่จะ ป่วยเนี่ยนะครับจะต้องมีการ อะไรฮะจัดบริการในการส่งเสริมป้องกันก่อน
ค่ะ
นะครับเน้นไปทางนี้นะครับ
อืม
ก่อนที่จะมาเรื่องบริการสุขภาพซึ่งเป็นผลตามมาภายหลังเนี่ยนะครับ
ถ้าบริการสุขภาพนั่นหมายความว่าคุณต้องป่วยแล้ว
อืม
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือเป็นการป้องกันไว้ก่อน
อืม
ป้องกันหรือส่งเสริมเพื่อให้สุขภาพดีและอยู่นานๆนะครับแต่นานๆจะป่วยสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นต้นนะครับแต่บอกว่าไม่ป่วยเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะก็จะมี
ค่ะ
อืม
บ้างนะครับแต่ว่านานๆก็ป่วยทีหรือไม่ก็ไม่ป่วยเลยนะฮะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากคือการส่งเสริมป้องกันและนโยบายสาธารณะที่ถามมานี่นะครับก็คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการจัด
อืม
ecosystem หรือระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องหรือรอบๆตัวเราเนี่ยให้มันเอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นนโยบายสาธารณะจะมีหลายเรื่องครับไม่ใช่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ค่ะ อืม
เรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจเห็นไหมฮะที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
เป็นต้นครับ
ค่ะแสดงว่าคือมันก็มีการเขาเรียกว่าให้องค์ความรู้แล้วก็เป็นการร่วมให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงในทุกมิติ
อืม
ครับ
และอย่างนี้คำถามคืองานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เราจัดขึ้นเนี่ยมันเป็นการรวมตัวคนอยู่แล้ว เอาคนกลุ่มนี้มาพูดคุยกันให้มันเกิดมิติที่มันกว้างขึ้นอย่างนี้ทั้งณตอนนี้และในอนาคตประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมหรือช่วยพัฒนาหรือว่าดีไซน์การออกแบบสุขภาพของพวกเขาได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ได้เลยครับแล้วก็มาเยอะๆด้วยนะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม
อืม
สำคัญก็คือว่าสมัชชาสุขภาพแห่งชาติแต่ละปีเนี่ยนะเราไม่ได้จัดครั้งเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจัดตลอดทั้งปี
อา
อืม
และมีเวทีสมัชชาย่อยสมัชชาเฉพาะประเด็นพื้นที่ต่างๆต่อเนื่องกันมาทั้งปี
ค่ะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเดือนหน้านี่นะครับ
อืม
อันนั้นคือสมัชชาใหญ่อ่ะเดือน
เดือนนี้เลยค่ะ
อา
นี้วัน
อา
อา
ที่หนึ่งละ
ค่ะ
ใช่ค่ะท่าน
อ่าครับ อ่าเป็นสมัชชาใหญ่เอางี้นะครับก็จะเป็นการรวบรวมกระบวนการย่อยทั้งหลายมาเพื่อที่จะมาประชุมร่วมกันและมีฉันทมติ
อืม
อืม
ต่อประเด็นหรือระเบียบวาระที่จะมีการประชุมนั้นนะครับซึ่งปีนี้ก็ชัดเจนสองเรื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
คือเรื่องของการพัฒนากำลังคนพลิกโฉมการพัฒนากำลังคนเพื่อสังคมสุขภาวะและเรื่องเศรษฐกิจแนวใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญของปีนี้นะฮะ ทีนี้พี่น้องประชาชนก็เข้ามามีส่วนร่วมในการอย่างแรกที่ทำได้เลยก็คือติดตาม
ค่ะ
เราก็มีช่องทางในการที่จะให้เข้าถึงอยู่แล้วผ่านทางทั้งออนไลน์
อืม
onsite นะครับ และทางเว็บไซต์ต่างๆทางสื่อสังคมต่างๆรวมทั้งเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายว่าถ้าเกิดจากการพัฒนาที่ดีเนี่ยนะ แล้วก็ทำให้ผู้คนทั้งหลายมีส่วนร่วมเนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องทำร่วมกันนี่คือกระบวนการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เป็นพื้นที่กลาง
อืม
ที่ให้ภาคส่วนต่างๆมาร่วมกันแลกเปลี่ยนและเสนอแนะนโยบายสาธารณะร่วมกันครับ
อืม
อืม แสดงว่างานที่จะเกิดขึ้นที่บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
อา
ครับ
ถ้าหากว่าประชาชนอยากจะเข้าไปในงานต้องไปที่ไหนบ้างคะท่าน
อันแรกเลยนะฮะ ท่านสามารถอยู่ที่บ้านก็ได้
ค่ะดูออนไลน์
อ่าอยู่ที่
อ๋อ
ได้เหมือนกัน
ได้ครับได้ครับเรามีการถ่ายทอดสดตลอดการประชุมสองวันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
และขณะเดียวกันท่านก็เข้ามาเข้าร่วมได้ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแค่ท่านคีย์เข้าไปใน เว็บไซต์นะฮะสช.สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ระบบก็จะเชื่อมโยงท่านไปสู่งานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติได้นะครับ
อืม
อืม
หรือว่าไปที่เว็บไซต์ national health นะฮะ dot or dot th ก็ได้ หรือสมัชชา dot org ก็ได้นะครับ
โอ้
อันนี้คือออนไลน์นะ
ค่ะ
onsite ก็จัดที่ Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้ไหมคะ หรือว่าหลักใหญ่ใจความจริงเรามีสมัชชาที่เหมือนเสนอเป็นตัวแทนพวกเราไปอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
อา walk in ได้เลยครับ
ค่ะ
อ่าคือพื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัดนะ
อืม
อืม
อ่าถ้ามากันเยอะๆก็ดีฮะจะทำให้บรรยากาศการมีส่วนร่วมนี่สูงด้วยฮะ
ครึกครื้น
อ๋อ
อ่าผมให้รายละเอียดนิดนึงนะครับใน
ค่ะ
ค่ะท่าน
งานมันจะมีทั้งการประชุมเพื่อพิจารณาระเบียบวาระ
ค่ะ
เพื่อไปมีฉันทมติร่วมกันนี่ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเรามีตลาดนัดนโยบายสาธารณะนะครับก็จะมีเรื่องนโยบายที่ดีๆที่ดำเนินการอยู่ในประเทศขณะนี้นะครับมานำเสนอในตลาดนัดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เข้าไปร่วมก็ไปไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยนไปเยี่ยมชมไปหาความรู้ความคิดได้ในตลาดนัด
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
แล้วมันยังมีเวทีเสวนาอีกมีฟอรัมย่อยเห็นไหมฮะเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่ท่านจะเลือกได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ
อืม
ทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเองก็หลักใหญ่ใจความเลยว่าเรื่องของการพัฒนาดูแลสุขภาพเพื่อการพัฒนาคนโดยมีประชาชนเป็นส่วนร่วมนั่นเอง
ครับ
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณสุทธิพงศ์วสุโสภาพลนะคะ รองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่มาทำให้เรานะคะ ได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพรวมในเบื้องต้นกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าจริงๆเรื่องของสุขภาพนะคะมันมีการครอบคลุมแล้วก็เกี่ยวข้องในหลายมิติค่ะ อีกหนึ่งมิติที่สำคัญแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะคะหลายๆภาคส่วนกำลังกระตุ้นกันเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ไปดูกันว่าเรื่องของสุขภาพนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างไรกับ วี ที อาร์ ชุดนี้ค่ะ
การท่องเที่ยวและสุขภาพเป็นสองด้านที่กำลังผสานกันอย่างกลมกลืน และกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมากขึ้นในปัจจุบัน เทรนด์นี้เป็นผลมาจากการที่ผู้คนนั้นตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพ และความต้องการฟื้นฟูสมดุลของชีวิตทั้งร่างกายและจิตใจ การท่องเที่ยวไม่ได้เป็นเพียงแค่การพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นการเสริมสร้างสุขภาพหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ หรือแม้กระทั่งด้านอารมณ์ เทรนด์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนั้นจึงขยายตัวอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญในหลายประเทศค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าการผสมผสานกันระหว่างการท่องเที่ยวและกีฬานี่เป็นเทรนด์รูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เฉพาะในประเทศไทย แต่กำลังเกิดขึ้นและได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยค่ะหนึ่งในประเทศที่คนอยากจะมาใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณคุณผู้ชมเชื่อไหมประเทศไทยเรานี่แหละค่ะคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางลำดับต้นๆของโลกก็ว่าได้ด้วยภูมิศาสตร์ด้วยทรัพยากรต่างๆน้ำใจไมตรีของคนไทยและก็สิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งท่านจะมาพูดคุยกับเราเพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าการท่องเที่ยวและสุขภาพสามารถไปด้วยกันได้แล้วก็กำลังดำเนินงานในการขับเคลื่อนกันอยู่อย่างเป็นรูปธรรมตอนนี้อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะนะคะระดับชาติสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะท่านผู้อำนวยการสมเกียรติพิทักษ์กมลพรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะผอเนี่ยตอนนี้ช่วง high season เลยนะคะยิ่งเรามีโครงการนะน้องยุ้ย
ใช่ค่ะแอวเหนือคนละครึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะเย็นนี้ต้องลงทะเบียนแล้วแต่ทีนี้กลับมาตรงนี้สุขภาพกับการท่องเที่ยวค่ะมันมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงคะ
ใช่ ใช่แล้ว อืม อืม
ครับ เราอาจจะมองได้ สอง มิติใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ อันแรกเลยก็คือสุขภาพของผู้จัดการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สุขภาพของตัวผู้เที่ยว
อ
อืมื
ม
เนาะนะครับ กับอีกมิติหนึ่งก็คือการจัดบริการด้านสุขภาพ
ค่ะ
wellness หรือการจัด medical hub ต่างๆ ที่กำลังเป็นงานแล้วก็เป็นสิ่งที่เราโปรโมทในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกด้วย
ค่ะ
ครับ
อืมคือตอนนี้เราจะเห็นว่าหลังๆมาเริ่มมีเทรนด์ในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้นอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
ใช่
บางที่เนี่ยเขาจัดขึ้นมาเป็น wellness เลยคือให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบสบายๆ
อ๋อมีแพ็กเกจเลยพี่ชมพู่เนาะสามวันสองคืนอย่างนี้ท่านแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนอนในถ้ำเกลืออะไรก็ว่าไปกิจกรรมแล้วแต่ตามแต่พื้นที่
ใช่ เอ อ เออ เออใช่ อืม
แล้วแบบนี้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมคิวยาวเป็นปีเลยถ้าเกิดมองถึงในประเทศไทยในการขับเคลื่อนวันนี้คือต่างชาติอะเราเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางท่านคือโอ้โหทั่วโลกเขามา
อืม อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดการรับรู้ในประเทศวันนี้การท่องเที่ยวลักษณะนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
ครับต้องบอกว่าจริงๆมันเรามีการท่องเที่ยวลักษณะนี้อยู่มากนะ
อ่า
อืม
ครับเพียงแต่ว่าอาจจะไปอยู่ในระดับชุมชนเล็กๆ
อ
อ
นะครับ
ื
ื
ม
ม
แล้วก็ไม่ได้ถูกโปรโมทเป็นภาพใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์แผนไทยเรื่องสมุนไพรเรื่องสปาเรื่อง การใช้ natural healing ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้มีการจัดบริการอย่างนี้อยู่มากเพียงแล้วสิ่งที่สมัชชาสุขภาพทำในปีนี้นะครับเป็นประเด็นที่เรากำลังชวนกันคิดนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้การจัดบริการสุขภาพ และการท่องเที่ยวเนี่ยมันไปด้วยกัน
อืม
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของประเทศเราเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวคุณภาพสูง
ค่ะ
อืม
นะครับ ตัวอย่างข้อมูลอันหนึ่งที่ชี้ให้เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทำเรื่องนี้ ก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสรุปตัวเลขข้อมูลนะครับว่ารายได้จากการท่องเที่ยว
ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่อหัวเนี่ยที่เข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
หัวละหนึ่งใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่น บาท
แต่
อืม
ปัจจุบันนี้
ค่ะ
มีตัวเลขสำรวจออกมานะครับว่าตอนนี้ตัวเลขเฉลี่ยการใช้จ่ายต่อหัวลงมาเหลือที่ ห้าพัน บาท
อ้าว
นั่นหมายถึงว่าเอ้ยรายได้ที่เราเปิดรับนักท่องเที่ยวปริมาณสูงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
กลับกลายเป็นการใช้ต้นทุนของประเทศโดยที่เราอาจจะไม่ได้เม็ดเงินเศรษฐกิจเข้ามาอย่างสมเหตุสมผลหรืออย่างมีประสิทธิภาพมากนัก
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยคิดกันว่าจะทำยังไงให้ประเทศเราเป็นประเทศที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและ
อืม
สร้างเศรษฐกิจในขณะที่สร้างความยั่งยืนให้กับประเทศด้วยครับ
อืม
อืมถ้าหากจะให้คุณผู้ชมมองนึกภาพ คือเหมือนกับเรากำลังพูดถึงอะทุนสีเทาละกัน ที่เข้ามาเหมือนทุนสวนเหรียญใช้คำนี้ คือใช้ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศ แต่ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นไกด์ เป็นร้านค้า
ค่ะ
เป็นทุกอย่างต่างๆ ที่เขาขับเคลื่อนเนี่ย เขาใช้คนของเขาเองพูดง่ายๆใช่
เงินไม่ถึงคนไทยเงินไม่เข้าสู่ในประเทศ ไม่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศ
เออ ใช่ ทีนี้เราจะทำยังไงอะคะ วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ย อย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านผอ.พูด ชุมชนต่างๆเนี่ยเขามีการทำธุรกิจแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
คนนอกไม่สามารถเข้าถึงหรือไม่สามารถรู้ได้เลย อย่างนี้เราจะสนับสนุนเขาหรือจะช่วยชูเขาขึ้นมายังไง ให้คนข้างนอกเนี่ยเขารับรู้ได้บ้างคะ
ครับก่อนอื่นเรากำลังพัฒนานโยบายนี้
อืม ค่ะ
<coughs> เพื่อที่จะสร้างการมีส่วนร่วมแล้วทำให้การท่องเที่ยวที่เป็นระดับมหภาคนะครับเป็นทุนท่องเที่ยวใหญ่เนี่ยมีการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวระดับชุมชน
อืม อืม
ทำให้การท่องเที่ยวมหภาคหรือทุนใหญ่การท่องเที่ยวใหญ่กับชุมชนเนี่ยเกื้อกูลกัน
ค่ะ
นะครับกระบวนการนี้นโยบายที่เราทำสมัชชาปีนี้เราจะเปิดให้ชุมชนเนี่ยครับทำยังไงให้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนด
อืม
ทิศทางและนโยบายและกระบวนการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่
อืม
นะครับถ้าหากเขาเข้ามาเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเขาจะร่วมดูแลนะครับปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
เขาจะสามารถกำหนดได้ว่าเอ๊ะเขาจะเปิดรับนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเรานึกไปถึงอย่างเช่นประเทศภูฏานนะครับเขาจำกัดนักท่องเที่ยวแ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่ มีค่าเหยียบแผ่นดินที่
ค่ะ อา
สูงมาก
ค่ะ
ถูกไหมครับนั่นหมายถึงว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปปริมาณไม่มาก แต่เขาจะได้รับผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ
อืม
สูง
ค่ะ
ค่ะ
และคุ้มค่ากับและจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ในการสร้างความยั่งยืนดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
อันนี้เป็นแนวคิดเดียวกันนะครับถ้าชุมชนเนี่ยเป็นคนมากำหนดนะครับลักษณะวิธีการจัดการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ร่วมกับทุนขนาดใหญ่นะครับที่เข้าเราจะเห็นทุนขนาดใหญ่เข้าไปจัดท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆของประเทศเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จำนวนมาก แต่ชุมชนได้ประโยชน์ไม่มากนักนะครับเรากระบวนการนี้หรือนโยบายนี้เราจะทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยมันผสมแล้วก็มาร่วมกันกำหนด
อืม อืม
ดูนะครับว่าเอ๊ะพื้นที่ท่องเที่ยวแต่ละที่นะครับจะจัดการท่องเที่ยวอย่างไรจะรับนักท่องเที่ยวอย่างไรการจัดสรรผลประโยชน์ระหว่างผู้ประกอบการรายใหญ่กับชุมชนนะครับที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยๆต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนและ
อืม
อืม
เอื้อให้ชุมชนเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะครับสิ่งนี้จะเป็นตัวสร้างสิ่งที่เมื่อสักครู่ถามว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับสุขภาพของคนในพื้นที่ยังไงตรงนี้ครับถ้าเศรษฐกิจเขาดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะสามารถบริหารจัดการทั้งสภาพแวดล้อมทั้ง
อืม
การสร้างความเข้มแข็งนะครับรวมถึงสุขภาพสุขภาวะของคนในชุมชนเองด้วย
อา
อืม
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าการขับเคลื่อนเข้าไปของทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเข้าไปเนี่ยนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นแต่มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่นั่นก็คือทำให้ชาวบ้านเขาเล็งเห็นความสำคัญพอเห็นความสำคัญมีส่วนร่วมหวงแหนเป็นเจ้าของแล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแล้วพวกเขาก็จะสามารถไปต่อพวกเขาได้เองนะคะที่
อืม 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 อันนี้ดีมาก
ใช่ครับ
อย่างงี้ถามคำถามแทนชุมชนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้น่าสนใจ คือโอเค เราต้องมีเศรษฐกิจมหภาค มีคนที่คอยขับเคลื่อน แล้วอย่างงี้ชุมชนเล็กๆอะค่ะ เขาบอกว่าที่บ้านเนี่ย ที่ชุมชนของเขา มีลูกประคบอย่างเงี้ย
อา
อยากจะทำเหมือนเป็น wellness center เล็กๆของเขา แต่เขาไม่รู้ว่าจะเข้าวิธีทางไหน แบบนี้ค่ะ หลายชุมชนที่อยู่ทั่วประเทศไทย ถ้าเขาจะมามีส่วนร่วม หรือว่าคิดกระบวนการเหล่านี้เนี่ย เขาต้องติดต่อที่ไหน หรือเขาต้องแผนทำเป็นโปรเจกต์ไหมคะ ถึงจะสามารถนำเสนอได้บ้าง
ตรงนี้เราทำงานกับหน่วยงานรัฐนะครับ
ค่ะ
คือสมัชชาสุขภาพเนี่ยไม่ใช่ทำงานแค่กับชุมชนแต่เรา
ค่ะ
อืม
ทำงานกับทั้งหน่วยงานรัฐ
อืม
ที่เป็นคนดูแลระบบการจัดการการท่องเที่ยวต่างๆด้วยเรื่องนี้
อืม
อืม
เราก็ทำงานกับทั้งกระทรวงการท่องเที่ยว
ค่ะ
กับทั้งกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นผู้ดูแลเรื่องมาตรฐานการจัดบริการต่างๆด้วยนะครับซึ่งทั้งสองกระทรวงเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะเปิดช่องทางนะครับทำให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนะครับทิศทางนโยบายหรือออกแบบการจัดการท่องเที่ยวในระดับพื้นที่เองนอกจากนั้นเนี่ยเรามีการลงไปจัดสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
เราเพิ่งไปมาที่จังหวัดกระบี่
ค่ะ
ก็มีการชวนทั้งหอการค้าทั้งผู้จัดการท่องเที่ยวนะครับในระดับพื้นที่เข้ามาคุยกับ สำนักงานจังหวัดสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดนะครับทำให้เกิดการวางและออกแบบกันว่า จังหวัดกระบี่เองจะจัดการท่องเที่ยวในลักษณะไหน
อืม
ที่จะทำให้ทั้งชุมชนทั้งผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยเกิดการมาคิดวางแผนออกแบบร่วมกันนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้ เมื่อเกิดนโยบายจากส่วนกลางแล้วนะครับก็จะถูกถ่ายระดับลงไปที่ระดับพื้นที่ทำให้เกิดการออกแบบวางแผนร่วมกันของคนในจังหวัดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นในการหารือใหญ่ที่เกิดขึ้นนี่จะเป็นวาระสำคัญในงานสมัชชาสุขภาพที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ นโยบายนี้ถูกพัฒนามาจากทั้งหน่วยงานรัฐจากทั้งภาคส่วน ภาควิชาการนะครับจากทั้งภาคธุรกิจเอกชนนะครับรวมถึงภาคสังคมและชุมชนเนี่ย จะมีการไปพิจารณาร่วมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าทุกท่านสนใจนะครับ เชิญชวนท่านนะครับเข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนให้ความเห็นนะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านอาจจะติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราพิจารณาแล้วก็รับรองมติกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้เป็นนโยบายสาธารณะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการทำงานเพื่อทำให้นโยบายนี้มันถูกขับเคลื่อนลงไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับ
ค่ะ อืม นี่ ฉะนั้นงานนี้เนี่ยนะคะ ถ้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรื่องของสุขภาพนั้นมันครอบคลุมทุกมิติจริงๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ถ้าใครว่างเรียนเชิญได้นะคะ ที่เมืองทองธานีหรือว่าติดตามทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
คุณสมเกียรติพิทักษ์กมลพรค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับชาติด้วยนะคะ ที่มาพูดคุยขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ อย่างที่บอกไปนะคะ น้องยุ้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพเนอะมันมีเรื่องของเทรนด์การท่องเที่ยวมากมาย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเทรนด์เที่ยวแบบสุขภาพกำลังมาแรง
ถูกต้องค่ะยิ่งโดยเฉพาะหลังเหตุการณ์โควิด
เออ
สิบเก้า ยุว่ามันเป็นปัจจัยตัวเร่งสำคัญนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้คนทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญในการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพที่เยียวยาทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเราไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ
อืม
นี่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน และในอนาคตการท่องเที่ยวในลักษณะเชิงสุขภาพแบบนี้จะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการดูแลสุขภาพระดับโลกค่ะ วันนี้เรามี วี ที อาร์ นะคะ การท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพในประเทศไทยมาเป็นแนวทางเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้มองเห็นถึงเส้นทางการท่องเที่ยวไม่แน่อาจจะกลายเป็นการวางแผนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของคุณผู้ชมได้ในอนาคตด้วยไปรับชมเลยค่ะ
วันนี้ก็นำเสนอเรื่องของเมนูขันโตกล้านนานะเจ้าก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน ในชุมชนบ้านเฮานะเจ้าเป็นอาหารพื้นถิ่นนะเจ้า แล้วก็พิเศษวันนี้นะเจ้าเฮามีไข่เค็มดินจอมปลวกที่ทางศูนย์สมุนไพรบำบัดของเฮาได้ ทำการ ผลิตขึ้นมานะเจ้าเชิญทุกท่านมาลิ้มลองแล้วก็สัมผัสอาหารพื้นเมืองบ้านเฮาเป็นขันโตกล้านนาที่ศูนย์สมุนไพรบำบัดบ้านม่วงคำเจ้า
เนื่องจากว่าเรามีอาชีพทำกระดาษสารับจ้างผลิตให้กับบริษัทส่งออก เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนการส่งออกลดลง เราก็เลยได้ปรับเปลี่ยนจากการขายผลิตภัณฑ์ พัฒนามาจนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดเชียงราย เราเลยเอาวิธีการทำกระดาษสามาเป็นกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นนะคะ ส่งผลกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นระยะนี้ระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของจิตใจเอง บางคนหมดว่าทำงานแล้วหมดไฟนะน้องยุ้ยเบิร์นเอาท์ก็ต้องออกไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีแรงใจในการกลับมาทำงาน
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็การท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพแบบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวที่ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งและนี่คือนครฮีลใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในมิติการท่องเที่ยวเพื่อการเยียวยาจิตใจนั่นเองค่ะ
อืม